ว้าวนี่พวกเรากลับมาใน
โอ้ ย
Squid Game กันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ฉันว่าห้องมันดูแบบเหมือนที่เราคุ้นเคยเลยอ่ะฉัน
โอ้ยมันมีแค่เนี้ย
เดี๋ยวนะ
หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งทุกคนหมายเลขอะไรกันหรอ
มีห้าคนเหรอ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนกันหนึ่ง
ฉันก็ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นเราอยู่โอ้โห
และแล้วตอนนี้เราได้เชิญผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านมาทั้งหมดเจ็ดร้อยคน
อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้โห เฮ้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่า
โอ้
ขออีกทีนะเท่าไหร่นะเขาบอกเท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยคน
นี่มากกว่า
โหนายจะ
เจ็ด
ในหนัง
โดนกลืน
ร้อย
อีกเหรอ
กินแล้วนะ
นี่พวกนายเห็นไหมว่าฉันอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้เนี่ย
มากกว่าในซีรีส์
เหมือนเกมจับผิดอะ
เอาล่ะผู้เข้าแข่งขันทุกท่านใครที่จะได้เงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านคุณจะต้องเป็นผู้ชนะของเกมนี้แต่โอ้ยขอฉันแหวกเข้าไปก่อนเดี๋ยวดูดิมีหลากหลายเชื้อชาติมีคนหน้าเขียวด้วย
โอ้โหกว่าจะออกมาได้ อุ้ยนี่ชาติอะไรอ่ะ
โอ้โห
อุ๊ย
เฮ้ย เกมแรกเรา
อุ้ย
เฮ้ย
จะเล่นกันในเกมโกโกวาโกจิวิดิสปิดา
ชีวิตสิ
เฮ้
นายอยู่ไหนอ่ะ
ย
เราจะโดนพวกเขา
นายอยู่ไหน
เฮ้ย
ผลักไหมเนี่ย
นิ่งไว้นะอย่าดันกันไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมดนิ่งไว้
ไม่นิ่งได้ไหมเนี่ยโอ้โห
เราจะเริ่มภายในสาม
มีคน
สอง หนึ่งลุย
อุ้ย
ไปเลย
ไปแล้ว
หยุดไว้ทุกคนหยุด
นิ่งไว้
เฮ้ยเออมีคนมีคนขยับ
ไว้โอ้โหมีคนไม่
อุ้ย
โอ้
นิ่ง
หยุด
ข้างหลัง
แล้วนะนิ่งแล้วนะเรา
เราได้สูญเสียคนไปแล้วเยอะแล้วก็โอ้โหดูพวกมันกระโดดดิทุกคนดูพวกมันกระโดด
โอ้โห เอ้า
เอ้ยไอ้โอ้โหข้างหลังเบียดฉันมาเนี่ย
โอ้ยอีวานอีวานกระโดด
โอ้ยไอ้นั่นสอ
โอ้โห
มัวจะดู
ต่อตัวกันเป็น
<laughs>
โอ้ยมันกระโดดขึ้นไปแกจะถึงข้างบนแล้วเราต้องรีบไปเราต้องรีบไป
มัวจะดูคน
เฮ้ยแต่มันมีคน
หยุดก่อนทุกคนหยุด
ตะกี้ตายเลย
อยู่ใกล้เรานะ
โอ้ยพวกเราต้องรอดพวกเราต้องรอด
ไม่คำถามคือ คนเยอะขนาดนี้เขาจับได้ไงก่อนอ่ะ
นั่นน่ะดิแล้วทำไมนายไม่เดินไหนนะเขียว ฉันตะคริวกินนะเพื่อน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นระบบ
ข้างหลังคือแบบ
ไฮเทคอะ
โอ้ยอย่างกับคลื่นใต้น้ำนี่มันเวฟ คลื่นพลังใหม่อ้าเอาตาย
เอาแล้วพี่ไม้ตายคืออะไร
เดินเลยนิด
อ้าว
ฉันตายแล้วกันฉันเดินเลย
เดียวเอง
<laughs> ฉันหันไปมองข้างหลังมากเกินไป
เกิดก่อน
โอ้จุ๊บแจงกับชาโม่อยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
ตายอยู่แล้ว
ใช่
อ้าวต่อไม้กับ <laughs> อยู่ด้วยการกดสเปกเตอร์ข้างบนนะเพื่อน
ถ้าดู ฉันจะดูว่าใครรอดบ้างเฮ้ย
ฉันรอฉันรอจบ
โหเยอะ
วู้
Three days later.
จบแล้ว
เร็วหน่อยเร็วหน่อยรีบเข้ามารีบเข้ามา
โอ้โห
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 ลาก่อน
ผ่านเข้ามาได้ร้อยคนอยู่นะคิดว่าดูจากสายตา
รูปเป็นใบไม้เลย
ได้นะได้นะ
เดี๋ยวฉันขอดูล็อกก่อนอุ้ย เหลือสองร้อยตายไปห้าร้อยเมื่อกี้
สองร้อยเลยเหรอ
เนี่ยคุณกดทางทางแถบแถบซ้ายดูเลย
โอ้ย เงินรางวัลของเราเนี่ยในแมปนี้ค่อนข้างเยอะนะ สองร้อยล้านถ้าเกิดว่าชนะเราจะได้สองร้อยล้านเลย
โอ้โห ยังโหดนะ
อุ๊ย
เฮ้ย
เจ็ดร้อยห้า
เกมต่อไป
โอ้ยวงวงยังใหญ่
ฮ่าฮ่า
อ้าวเราอยู่ด้วยกันเองหมดเลย
ถึงเวลาที่พวกนายจะต้องเอาชีวิตรอดพวกเรามีห้าคนพอดีเลย
โอเค
โอเคห้าเกม
ไปพี่กิตไปนายจะเป็นคนแรกนะ
ได้เลย
ขึ้นเกมแรกไม่ยากไม่ยาก
ตักตี
ตีเลย
รอแป๊บนึงโจ๊ะ
โป๊ะ
คุณเป็นไปแล้วนะ
เอาบุกกระเด็นไปนู่นเลย
ของฉัน ของฉันยากสุดให้เวลาฉันด้วยนะ
โทษ
อันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ
โอเค
โยนก้อนหินโยนก้อนหินโดนป้าย
พี่โมโยนก้อนหินก้อนหินไปที่ป้าย
โดนให้โดน
โดนหิน
โอ้โห
ให้โดน
ดิ
อะไรเนี่ยพี่โมเร็ว
ป้าย
โดนป้ายโดนป้าย
หน่อย เออ
เออ
อืมสุดยอด
อันนี้อะไรอ่ะ
ไอ้นายนาย
มันเล็งยากนิดนึง
มาเก็บมาเก็บ
เล่นมาเก็บเป็นเปล่ามาเก็บอะมาเก็บอะ
อย่าเรียกว่าหมากเก็บเรียกว่าเก็บของ
<laughs> แล้วมาเก็บใหญ่มากเลยอะ
ตุกตุกเนี่ยเก็บของ
รู้สึกว่ารอบนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานี่ไปได้เร็วไปได้ไวนะ
สล็อตลูกคาง
เอาเลยสล็อตโดนลูกข่าง
เนี่ย
ลูกทางเนี่ยนาย
ลูกข่างเอาเอามันเอาดีดี
ฉันเองฉันเอง
ไหวไหมเนี่ย
ดีดี
เอ
อุ้ย
นี่นี่
ส
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันใช่มันใช่
ได้ไหม
ว้าว
ปั่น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 เอ้ย
เก่งว่ะ
อันนี้ฉันต้องเดาะอ่ะ
ไป
แน่นอน
ไปแจงดอกเลยดอกดอกดอก
ไปจุ๊บแจง เธอแชมป์ตะกร้าทีมชาติ
ตะกร้อ
ตะกร้อนี่ไม่ใช่ตะกร้า
กล้าไหม
เอส อีกอีกอีก
แอ เออ
อุ้ยเก่งจัง
ห้ามให้ตะกร้อหล่นตรงพื้นเด็ดขาดนะไม่หล่น
เออ เออ
อุ้ย
แน่นอน
วู
เฮ้ย
สุด
้สุดยอด
สุดยอ
ยอด เราผ่
ทีมแรกเลยปะเนี่
ด
าน
ย
เราจะไปแพ้ทีมบอทได้ไงแล้ว
yes ว้าวโอ้
เออ
ยาฮ
ย
โอ้โหโอ้ยโอ้โหเหมือนเพิ่งแตกลัง
ู
เฮ้ยพวกเราก็ทำได้เหมือนกันนะ ดูเหมือนว่ารอบนี้จะไม่มีใครตายเลยนะแล้วโอ้โห
ใช่ป่ะ
ผู้เข้าแข่งขันโปรดยืนให้เป็นระเบียบด้วยครับเฮ้ยเพื่อนๆเห็นเงินรางวัลข้างบนป่ะเราสามารถปีนขึ้นไปเอาเงินรางวัลได้เลยปะเนี่ย
เออคนเหลือเท่าเดิมเลย โอ้ยเออว่ะ
เฮ้ย
ปีนได้ไหมเออเหยียบ
ปีน
ต่อ
หัวมันขึ้นไปดิ
หัวปีนหัวไป
ตัวต่อตัวเหรอ
ได้ไหมล่ะ
อย่าหัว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 
ต่อตัวต่อตัวต่อตัว Jubjang เธออยู่บนสุดนะเธอเธอได้เขี่ยลงมาสักใบส
Jubjang จะเอาเงิน
<laughs>
องใบไหม
ไม่ได้อะไม่ถึง
อุ้ย
ทำอะไรไหม
เฮ้ยเกมม
เฮ้ย
มิงเกิล
า
มินเกิล
หมุน
กุมบะระกุมบะเกแต่อันนี้ไม่
มิง
เอ๊
อ่ะ
หมุนนะเราต้องหมุนกันเองใช่ไหม
ไม่ใช่มันหมุนให้
กุมบะระกุมบะเก เฮ้ยแต่ฉันอยากรู้จังเลยว่า เอ็น พี ซี พวกนี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะแบบว่าเข้าประตูตามเลขที่เขาบอกได้หรือเปล่า
อุ้ย
โหวุ่นวายมาก
อุ้ย
เฮ
โอ้ยโอ้ย
้ พวกเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้พวกคุณมีเวลาอยู่แค
พัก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 ่
สามสองหนึ่ง กี่คนกี่คน
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกไม่บอก
ตุงกะตุงกะติเฮ้ยเราสามารถผลักได้ด้วย ผลักผลักผลักอืม
พัก พัก
อ้าวอ้าวแล้วมาผลักผมทำไมเนี่ยอ้าว
อี
ว้าย
เฮ้ย
แล้วลองลองลอง
เก้า
เก้า
ผมไม่รู้
คนเก้าคนเก้าคน
เก้าคนหรือว่าน้อยหรือว่าน้อยกว่าเพื่อนต่ำกว่าเก้าได้
เฮ้ยเอ้ยมันผลักฉันเหรออืมไอ้
เอา
เกินอย่าเกิน
บ้า
มามามา
พี่โมเข้ามา พี่โมเข้ามา
เข้ามาเข้ามาสามศูนย์แปดผลัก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 
ห้องนี้ห้องนี้ เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามา
เยอะไปป่ะเนี่ยเยอะไปป่ะเนี่ย
ผลักผลัก
เฮ้ยเยอะไปไหมเนี่ยเอาไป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 
ไปหนึ่ง สองหนึ่งสองสามสี่ห้าฉันมีแค่ห้าคนเองอะฉันขออีกหน่อยดิ
ได้ได้
ได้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 
ไม่ห้าคนมันก็ผ่านห้าคนมันก็ผ่าน
โอเคโอเคโอเค แก
โอ
ไอ้ผู้หญิงคนนี้โอ้
้
อุ้ย
ว้าวโอ้โอ้
โอ้
พี่โมเราจะโดนไหมเพื่
โอ้
อ่า
อมันเข้ามาเยอะเกินอ่ะ
โอ้ยเกือบไปแล้ว กุมบะละกุมบะเก
เราต้องเล่นอีกกี่
กู กู
เหลือคนน้อยมากเลยอะ
รอบเนี่ย
เมื่อกี้
ใช่มันจะ
เหลือน้อยลง
มีคนโดนแบบว่ายิงคาประตูเลย
อ้าวเขาหนีไม่ทันไง
เอ้ย
ไปเร็วไปเร็วไป
สิบแปดคนสิบแปด
เฮ้ยกี่คน
เร็ว
คน
สีส้ม สีส้ม
สีส้มส้ม
มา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 ผลักพี่กิตออกไปดีกว่า
เอาจะผลักทำไมเอา
ไปด้วย
ผลักออกไ
เฮ้ยอย่าผลักฉันดิ
จับ
เฮ้ยอย่าให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาเออเออผลักเราไป อย่าผลักกันเอง
ทำไมผมทำไมผมเดินไปผมโดนผลักเข้ามาตลอดเลย
เอาไป ออกไป
อะ
ยังยังไม่ทันทำอะไรเลย
ออกไป
ทำไมผมโดนผลัก
ออกไป
เฮ้ยฉันผลัก เอ็ม ซี ออกไปตาย
เฮ้เฮ้เฮ้ขึ้นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่า
หมายเลขสามสามนี่หน้าตาดูชั่วร้ายมากนะเหมือนเขาแบบพยายามจะผลักเราออกไปได้
เฮ้ย
เฮ้ยเรารอดแล้ว
ตลอดเวลา เฮ้ยเย้
รอดแล้วเย
วู้
่
คนหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตายไปหกร้อยห้าสิบกว่าละ
นั่นน่ะดีแล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาเหยียบหัวฉันฮะไอ
โอ้โห
เหลือห้าสิบคน
หมายเลขสามสามและเกมต่อไปมันคืออะไรอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเรายังไม่ได้เล่นเกม
เฮ้ย ปิดปิดไฟ
ไลเอา
เฮ้ย ดับไฟเหรอ
โอ้ย
เอาล่ะทุกท่าน
โอ้ยดับไฟหนีหนีหนี
ตอนนี้ถึงเวลานอนแล้วว้ายฉันจะไม่
โอ้ยก็ต่อยกัน ก็ต่อยกัน
นี่เหรอ
ยอมเด็ดขาดและฉันจะไม่ยอมให้พวกแกมาแย่งเงินรางวัลฉันไอ้พวกนั้นมันตะลุมบอลขึ้นใหญ่เลยดูดิ
อย่า
เฮ้ยมี
เฮ้ย
เข้ามา
คนตายแล้ว
นาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปนายไปเลย
นายเข้าไป
มันเดินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันยังไม่โดน
นายไปเลย
เอา
ต่อยเลยนี่หว่าอย่ายุ่งกับฉัน
เอา เอา เอาทำไมผมโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฉันกระโดดฉันกระโดดใครไม่รู้จุ๊บแจงต่อยมันดิ
เวรกัน โดนต้นไม้ต่อยเหรอทำไมอย่าต่อย
ฉันต่อยมันกระเด็นแล้วเพื่อนฉันต่อยมันกระเด็นแล้ว
โดนโดน
โอ้ยพี่ไหมแล้วต่อยฉัน
อ๋อ
มาดิมาดิมาดิไอ้หมายเลข
ทำไม
ไปแล้วหนีแล้ว
สามสามอยู่ไหนฉันฉันจะล้างแค้นมัน
นี่ไง
S S
นี่กระทืบกระทืบเลยกระทืบ
S
จะล้างแค้นมันเหรอ
เลยกระทืบเลย
ฉันกระทืบมันโอ้โห
นี่กระทืบเลยกระทืบเลยตายคาเตียงซะตายคาตายตายคา
หืม
จัดจัดจัดมันจัดมัน
เตียงตายคาเตียงนี่
ลัดลัดช็อต
ต่อย ต่อย
ทำทำให้ตัวหารมันลดลงเนี่ย
นี่ฉันอัดมันคาเตียงเลยเอ๊ะเอ๊ะ
เออนี่
เออเอออย่างนั้นแหละ
นี่อ้าว
เออ
เฮ้ยมันหายไปหายไป
Jubjang Jubjang
เลือดฉันเหลืองแล้วโอ้จบ
เฮ้ย หมายเลขสองเลยโอ๊ย
ไอ้หูเกือบตาย
โอ้
เวลาหมดแล้วโถ่ย
อ่ะ
เกือบตาย
หมายเลขสองหนึ่งสามกับสามสี่หกว่ะ
นิดเดียวเอง
โหเกือบ
เมื่อกี้เกือบ
ตาย
ตายแล้ว
ตายแล้วอะ
อยู่แล้ว
โอ้ย
พวกแกแย่มากเลยนะเลือดฉันกระอักหมดแล้วเนี่ย
เสียดายไม่
ออก
เหลือไว้
ตายนะ
ขอโทษนะ
ทำไมเนี่ย
แกอะ
เพื่อนมิตรภาพของเรายังอยู่ไหมอยู่กับผีอะดิ
โอ้นายที่ นายที่เอวทีเดียวก็ตายแล้วนายเหลือไว้ทำไมเนี่ย
เออเหลือไว้ทำไมเนี่ย
แต่ฉันไม่เข้าใจว่าเราจะฆ่ากันเองทำไมอ่ะเขาให้สั่งให้ทำอะไรก็ทำ
เราต้องไปฆ่าฟอนต์แมน
ตอนนี้ฉันว่านะถ้าพวกเรายังคงฆ่ากันเองแบบนี้แล้วก็เราอาจจะไม่ได้เงินรางวัลก็ได้และมีสิทธิ์ที่พวกเราจะต้องฆ่ากันเองนะถ้าอย่างนั้นพวกเราจะรออะไรกันเล่าเราต้องสู้เราต้องไปบุกห้องฟรอนต์
ใช่
ไป
แมน
ไป
เอาล่ะทุกคน
ฮะ
เลย
อ้า
ฉันแย่งปืนมาจากการแล้วเราขึ้นมาด้านบนกันอืมเราจะไปที่ห้อง
โอเค
ไปเพื่อน
ควบคุมครับเพื่อทำการปฏิวัติทุกอย่างโหแล้วประตู
จุ๊บแจงระวังจุ๊บแจงเลือดน้อยอยู่
จริงด้วย
แกเลือดครึ่ง
น่าเกลียดมากเมื่อกี้พี่กิดดันประตูด้วยเอาหัวหม่งประตูคือ
อุ้ย
ใช่
ไม่มี
อ่า
อีวานำ
ความ
ขอโทษนะทุกคนครับ
เลยอีวา
ปลอดภัยพี่โบปิดหลังไว้เออ หมาพวกเราเราจะจัดการเจ้าพวก แก๊งโกโกวาโกสิบิบิดาซะ
เราไม่ใช่แก๊งโกโกวาอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่แก๊งโกโกวา
ใช่ นี่ทุกคนฉันกลัวมากเลย
ไป
เฮ้ยฉันเจอมันแล้ว
อะไม่ต้องกลัวน้อง
ฉัน
กลัว
เรา
เจอมันแล้ว
ยังไงถือปืน
จัดการ
เพื่อน
มาขนาดนี้
พวกสัตว์ให้สิ้นซากมัน
เรา
ตาย
ยิงเพื่อนมนุษย์ของพวกเราไป
จะต้อง ทำลายโกโกวาคอร์ปอเรชั่นให้ได้
เราจะทำลายมันโอ้โหโอ้โหวิธีกระสุนโอ้โห เดี๋ยวฉันปีนขึ้นไปยิงข้างบนแล้วกันนะ
ออนนี่คือใครอีวาเหรอออนนี่
อุ้ยด้านบนตรงนั้น ดีดีดีฉันฆ่าไก่ไปแล้ว
ฮะ
อีวาคือออนนี่
เราต้องเข้าไปหาฟอนต์แมนให้ได้ เออช่วยด้วยเออ
มีคนตายยัง
ใจเย็นนะทุกคนเราต้องอยู่ใกล้ๆกันไว้ยิง cover หลังให้ด้วย
พวกเราเหลือน้อยนะฆ่ากัดให้หมด
โอ้โหจุ๊บแจงหืมเธอโดนวิถีกระสุนไปประมาณสามดอกแปะ
ไปนู้นไปนู้นไปนู้นแจงไปนู้นอันนี้ตันแล้วไปไปไป
เฮ้ไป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 
โอเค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 ขึ้นไปด้านบนเราปล่อยให้พวก เอ็นพีซี
มันมาแล้วกัดมา
มันขึ้นไปสู้กับการก่อนโอ้ย
โอ้โห เอ็ม บี ซีสู้กับการใหญ่เลย
เฮ้ยฉันยิงพวกมันแล้วว้าวว้าวมันทำมันเลยแฮะ
ลุยลุยลุย
มันสู้เราไม่ได้หรอกเรา
ยิง
แทง
มือเยอะ
เรียบร้อย
แทงให้หน่อย
มือเยอะกว่า
มีข้างในอีกไหมเนี่ย
เพื่อนเราตายเต็มเลย
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวให้ออนนี่ลุยก่อนให้ออนนี่ลุย
อ๋อนี่คือของข้างหน้าใช่ไหม
นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าควินเทล
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง
ทางขึ้นสู่
ประตูข้างบนนี่น่าจะเป็นห้องของฟอนแมนแล้วทุกคน
หาฟอนต์แมนเพื่อน
ไปแล้วเพื่อน
โอ้
ไป อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ข้างหน้ามีการมีการอ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ข้างหลังข้างหลังแม่ง
อ๋อมันดักมันดักหลังมันดักหลัง
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ไอ้ ไอ้พวกนี้พวกนี้ยิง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 เอสเรียบร้อยยิงจะแขนหลุดเลยฝั่งนี้มีอีกว้าหัว
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเพื่อนเรา
หลุด
ไอ้เพื่อน
ตาย
ประตูห้อง
มีเพื่อนเราตาย
อันนี้ห้องอะไรอะ ห้องควบคุม
ฟอนต์แมน
โอ้ยระวัง
โอ้โห
ว้ายกาดมาเลย
ไป
ฟอนต์แมนอยู่ข้างหลังสุดเลย
แล้วเข้าไปในห้องควบคุมเลยอ้าพวกแกกล้าบุกเข้ามาได้ไงอ้าฉันตายอ้า
ฟอนต์แมนอยู่หลังสุด
อ้า ฉันตาย
ลุยหน้าไง
โอ้ยฉันโดนไอ้พวกนั้นมันมันซุ่มยิงอะดิ
ฟอนต์แมนตายแล้ว
เย้
เย้
เออ ได้เงินสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าล้าน
อ๋อ
และแล้ว
<sighs>
พวกเราก็สามารถชนะได้รับเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน ล้าน
เย้
เฮ้ย รวยแล้ว
จบกันที่สควิดเกมลาก่อน
แล้วใครเป็นฟอนต์แมนคนต่อไป
เฮ้ยแต่ว่า ไหนๆเนี่ยก็ไม่มีฟอนต์แมนแล้วฉันคิดว่าพวกเราควรมาควบคุมเกมนี้กันเองดีไหม ฮ่าฮ่า
เฮ้ยน่าสนใจ
พวกเราพร้อมเริ่มเล่นเกมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะในเมื่อพวกเราเป็นการ์ดแล้วหนึ่งสองสามสี่แล้วพี่โม
เฮ้ย จบ
พี่ว่า
เฮ้ย
พวกนายคือ
เป็นธานอส
เฮ้ยธานอสเหรอ
สวัสดีผม ผมไม่ใช่ทานนอสธรรมดา
ธานอสอะไร
เป็นธานอสอะไร
โอทายันไขควงอ่ะดูหน้าเลยเนี่ย
ทาน ธานอสเลียว
ธานอสไหม
นี่คุณดูความสามารถพิเศษของธานอสทำอะไรได้หรือเปล่า
เฮ้ย ทำอะไรได้ฮะ
อะไรครับ
เฮ้ย
เฮ้
ตีกา
แค่นี้นะ
เฮ้ย
ยสามารถเต้นได้เหรอ
ตีกาหน้าเหรอ
แม่ ตีตีลังกาแค่นี้แหละ
โอ้นี่ไง
เอ๊ และความสามารถพิเศษของพวกเราคือเราเนี่ยเป็นการ์ดใน Squid Game ซึ่งเราสามารถทำอะไรกับผู้เล่นก็ได
เรามีอำนาจจัดขอพักทีนึงละ
้
ยิงเลย
กันทำไมมีปัญหามองหน้ามีปัญหาอ๋อ
เออจัดไปจัดไปนี่
โดน
ฮะ
นี่นี่นี่ผู้
แน่
จะเอาใช่ปะ
เล่นเก มฮ่า
เฮ้ยทุกคนทุกคน มัน
อะไรอะไรอะไร
มันผลักได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันจัดให้จุ๊บแจงเธอถือปืนไว้นะเดี๋ยวฉันจัดให
เฮ้ย
ๆ
้
ได
เฮ้ย
เฮ้ย
เออแจงเรายิง
เฮ้
้
เลย
ยโย่เฮ้ยโย่ผู้คุมเฮ้ยโย่
เอ้
ไม่ยังไงเรายังไงเรา
ยซินเยริ
เฮ้ยเร็วเร็ว
ก็โดนยิงอยู่
บอก
เร็ว
แล้ว
บอกไว้ก่อนว่าเป็นธานอสเนี่ยแปดสิบเก้า
เร็วเร็ว
Robux นะถ้าตาแรกตายเลยก็
นี่
เฮ้ย
ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ
เอ
เฮ้ย
พี่แป้งเตรียมเตรียม
าล่ะทุกคนใจเย็นๆนะ
เฮ้ยตีลังกาหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไงยังไงอุ้ยจุ๊บแดง
ยิงหมดยิงให้หมดยิงให้หมด
หมายเลขหมายเลขแปดเจ็ดหมายเลขแปดเจ็ดดูเหมือนว่าเขาจะเดินเขาจะเดินแปลกๆนะครับเขาจะเดินแปลกๆดิดิดิเอ้ยไอ้หมายเลขสามสี่หมายเลขสามสี่ขยับครับหมายเลขสามสี่ครับ
ยิงหมดยิงหมด ฆ่าหมดครับฆ่าหมดครับ
อุ๊ย
เอาเอาจริงนะสงสงสารผู้เล่นอ่ะ
ไม่รู้
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ไม่มันจะขึ้นเลยว่าคนไหน
เดิน
คนไหนเราฆ่าได้
ใครผิดกฎใครผิดกฎ
ใครครับใครครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออฉันเปล่านะคะข้างหลังข้างหลังข้างหลังผิดกฎนะครับข้างหลังนะครับ อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห
เอายิงยิงให้หมดยิงให้หมด
เอ้ยหันหลังโอ้โห
โอ้โฮ
เฮ้ยเฮ้ยผิดกฎผิดกฎ
ผิดกฎเต็มเลยโอ้ ยิงรัวๆเพื่อนหมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลานะพวกนาย
ใครหมดใครหมด
โหกระสุนเปลืองจังเลยอ่ะ
ใครหมดใครหมด
ไม่ไหว ไม่ไหวจะคลิก
ไป
<chuckles>
ลุย คุณต้องเห็นภาพของทุกคนที่ตายเรียงรายกันนะครับ
โอ้โฮดูคนรอดสิ
รอดรอดไปถึงยี่สิบ
อ่าผมรู้ป่ะเท่าไหร่ผมนับให้แล้ว
เท่าไหร่
รวมผมนะ สิบแปด
เออ <laughs> เป็นความ
รอดไปสิบแปดคนเหรอ
ทีมทีมธานอสเป็นไงครับ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ไหนฮะขอดูที่คลิปนานอนนะครับ
วงเหลือแค่นี้
นี่เนี่ย
เฮ้ยเต้นโชว์เต้นโชว์
เฮ้
ลือสามวง
ยิงก่อนเลย
ย
<chuckles>
พี่โม่ด่านแรก ด่านแรกเป็นยังไงด่านแรกยังไง แกล้งมันแกล้งมันเอสเอส
มัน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 โยนกี่อันเนี่ย
โยนทุกอัน
เราเหลือเวลาอยู่แค่เจ็ดสิบกว่าวิเท่านั้นนะครับนี่ไอ้ขวางขวางขวางไว้มันโยนขวางไม่ยอมขวางหิน
โยนทุกอัน
ผลักมันด้วยผลักผลัก
ขวางหินขวางหินไว้ขวางหินไว้ขวางหินไว้
เออ
ขวางหินไว้แล้ว
เออ เออ
โดนยังไม่โดนแล้วอ่ะ
โดนได้ไงอ่ะโดนได้ไง
มันโดนมันมันก็ยังโยนโดนได้นะ
อย่าให้มันเลือกอย่าให้มันเลือก
ไอ้ลูกขวางไง
อย่าให้มันเลือก
เราสามารถผลักผู้เล่นในระหว่างที่มันกำลังเล่นหมากเก็บได้หรือเปล่า
<chuckles>
ไม่ได้
เอาล่ะผู้แข่งขันเหลือเวลาอีกแค่สี่สิบวินาทีเท่านั้น เฮ้ยอย่าอย่าให้มันโยนอย่าให้มันโยนอย่าให้มันโยน
ปัดลูกปัดลูกคางมัน ปัดลูกคาง
อย่าให้เขาดอกอย่าให้เขาดอก
ถึงเวลาเดาะบอลแล้วฉันน่ะเดาะเก่งที่สุดเลยนะ
มาต้องที ที
เอ๊ย เอ๊ย
อะเดาะหนึ่ง
เอ้ย
อะเดาะสอง
กวนกวน
พูดตรงๆนะพวกเราเป็นผู้คุมที่เลวมาก
<laughs>
อะเดาะสี่ให้ผู้คุมไอ้แผ่นน่ะมันจะโดนเดาะแล้วเนี่ย
ผักได้ผัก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 ไม่ได้ด้วย
แล้วคนอื่นเขาเสร็จหมดแล้วอะวงอื่นอะ
อย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าโอ้ยโอ้
<chuckles>
ย
โอ้เข้าหมดเลย
โอ้
นะแล้วไอ
ย
ไอไอแผ่นโยนนั่นมันของเกมที่สองนี่คือคุณโยนกันเกมห้าเลย
โอ้
กลมมากลม
ฉันชอบเกมนี้นะฉันว่าเกมนี้เนี่ยมีคนโดนแน่นอนใครเดินออกมาด้านนอกโดนนะครับ
โดนแน่ อย่านะครับ
เราไม่ปล่อยนะฮะ
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย
เฮ้ย
กิ้งหลบกิ้งหลบ
เอาล่ะถึงเวลา เวียนละวนละเวียนเวียนละวนละวนโอ้พี่โม่นายนายดีดมากเลยนะเนี่ยนายดีดเอ้
เฮ้ยมีคนมีคนมี
ย
เฮ้ย
คนออกมีคนออกมีคนออกคนออกคนออก
ออกหนึ่ง สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
ลุมยิงลุมยิงลุมยิง
ฉัน
ไอ้
ฉันผลักมันออกฉันผลักมันออกฉันผลักมันออก
ข้าโอ๊ย
เฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยผลักมันออกมาเลย
ผลักได้ผลักได้
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเก้าเก้าห้องเก้าดูดิใครเกินใครเกิน ไอ้นี่เกิน
นายนายนาย
ห้าม
หรือเปล่
นาย
เกินเก้า
เฮ้ย
เข้า
า
คน
เข้านะเข้าได้แค่เก้าคนนะได้แค่เก้า
เฮ้ยเฮ้ยมีมีคนไม่ทันมีคนไม่ทันมีคนไม่ทันเราผลักมัน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เข้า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 
ไอ้ไอ้กาอย่าเข้าอย่าเข้า
เฮ้ยผลักมันผลักมัน
หมายเลขหนึ่งสาม
ผลักมันผลักมัน
แล้วนะ
ศูนย์
แล้วแล้วไอ้ผู้คุมมันเข้าไปอยู่ในห้องกับเขาได้ไหม
ผลักมันผลักมันอย่าให้มันเข้า
เฮ้ย พวกนี้
ผลักมันไม่เข้าผลักมันไม่เข้าผลักมันไม่เข้า
เฮ้ยถ้าจะเข้าด้วยโอ๊ยตายแล้วประตูมันปิดอ่ะ
ฮ่าฮ่า
ทำผิดกฎนะครับคุณผู้หญิงก็ทำผิดกฎนะครับ
ตายค่ะ
ผลักเล
คุณตายแน่ค่ะ
ย
<laughs> ผู้คุมอย่างเร็วอ่ะ
มันมันอยู่นะทุกคนมันมันอยู่นะ
เออยิงเพลินนะเหลือเก้าคนตอนเนี้ยจ้า
เอามาจ้าใครไม่ออกยิงนะ
นี่พี่โบม้วนตัวออกมาเลย
อ่าเท่อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทุก
ซินยอริ
ไป
คนทุกคน
เฮ้ย
ไปผลักพี่โม่ไปผลักพี่โม่
ผลักมันออกไป
ริงกะริงกะริงกะ
ผลักพี่โม่
ไอ้โม่ไอ้โม่หนีไปก่อนิ
ริงกะริงกะร ง
คุณจะมาผลักผมได้ไง
<laughs>
เราไม่ถึง
ผมทานอสอยู่ข้างบน
เฮ้ยผลักมันออกได้ปะ
เดี๋ยวผลักมาย้ายมาเข้าห้องย้ายมาเข้าห้องพี่มันไปแล้ว
แอะ เฮ้ยใหญ่เข้าห้องแล้ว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 
เอ้ยใหญ่มาก็ออกเอ้ยใหญ่มาก็ออก
เฮ้ยไป
หยุดหยุด
เฮ้ยมันวิ่งแล้วมัน
แล้วอ่ะ
หยุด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 
วิ่งแล้ว
ใหญ่มันก็ออกไอ้เนี่ยใหญ่มันก็ออก
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ย
โอ้กระเด็นไปนู่นแล้ว
อะไรอะอะไรบุคคมอะไร มันเข้าไปแล้วอะ
เฮ้ยใหญ่มันเข้าห้องใหญ่มันเข้าห้องใหญ่
ผลักผู้คุมได้ไหมเนี่ย
อย่านะ
มันเข้าห้อง
ฉันจะต้องเข้าห้องก่อน
คนนี้คนนี้จะเข้าห้องพักหน่อยพัก
จุ๊บแจงข้างหลังจุ๊บแจง
ประตู
หน่อยพัก
อ้าว
ปิดแล้ว
หน่อย
เสร็จ
ประตูปิดแล้วโอ้
เซ็ต
my god
ตาย
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
เฮ้ยมีคนไม่เข้าห้อง
สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อนายนะเพราะเรากำลังจะให้นายได้เงินรางวัลแบบเต็ม
ใช่
ไม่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 
จำนวนกว่าชาวบ้านเขา
นายนายอย่าใช้คำว่าพวกเรา มันมีไอ้คนนึงอะมาอยู่ห้องเดียวกับผมเลย
เอ้าทำไมเข้ามาทำไมอ่ะ
จริงเหรอไหนอะ
ไอ้ไม้ไงมาอยู่กับผมเนี่ยมา
เอาเราเราเข้าไปทำไมไอ้กาด
กวน มากวนอยู่เนี่ย
นี่พวกเราแข่งขันเป็นไงบ้างเอ้ยมีคนหนึ่ง
เข้าไปบัง
เฮ้ย
มีคนหนึ่งเลือดตกหัวอยู่ข้างในเอ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยให้มันเข้ามา
หมายเลขหกศูนย์
เออเออ
เรียบออกมาหมายเลขอุ้ยอุ้ย <laughs> ตาย
เฮ้ย
มีคนโดนผลัก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาจริงว่าพี่กิดดูแบบมันอะดูมีความสุขมากอะ
เออ
เฮ้ย
นานๆ
โอ้ยรอบนี้คนเข้าหมดเลยอะ
ไป ไม่พี่ผลักมันออกมาคนหนึ่ง
ทุเรศ
แต่ตอนเนี้ยมันเหลือแค่เท่าไหร่อ่ะเจ็ดคน
เออเลยกี่คนเนี่ย
เหลือสามคน
เหลือเจ็ดคน
เฮ้ย
ไอ้สามเจ็ด
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ออกไป เพื่อนฉันต้องได้เงินรางวัลคนเดียว ออกไปไอ้มัน
เฮ้ยอ่าเสร็จแล้วหนึ่ง
มันตาย
ตาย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 
เฮ้ยห้าม
เฮ้ย
เนี่ยเข้าห้องเขียวแล้ว
ห้ามเข้า
อย่า
อย่ามันเข้า
อย่าให้
เข้า
อย่ามันเข้า
เข้าไม่ให้เข้า
ดัน
ไม่ให้
ผลัก
ลงไว้ดัน
เข้าออกไป
มันออกมาผลักมันออกมา
ออกไป
ดันลงไว้ดันลงไว้
ออกไป ออกไป
ออกไป
เฮ้ยเอามีใครการโดนคุม
อ้าวเสร็จแล้ว
ช่วยด้วย
ไอ้การโดน
หนึ่ง
ช่วยด้วย
คุมขังอ่า คุณถูกจับกุมแล้วหมายเลขสามแปดห้า
แกโดนผลักฉันผลักออกฮ่า
อ้า
เรียบร้อย
ไม่เหลือ
โอเคตอนนี้เหลือสี่คน
ตอนนี้ผู้เล่นน่าจะเหลือประมาณ สามถึงสี่ คนนะไม่
ห้องนี้มันมี
นะ
เกินอ่ะ
อ๋อเหลือสี่คนเหลือสี่คนตอนนี้
สาม
เหลือสี่คนเนี่ย
โหคนน้อย
อย่าให้ใครคิวฟอนแมน
ไปดิไปดิไปดิ ไปไปเดี๋ยวเราไปอยู่ในห้องฟรอนต์แมนดีกว่า
ห้องฟอนแมนเปิดไม่ได้ ต้องให้คนเปิด
เอา
นี่ฉันอยู่ข้างบน ฉันกำลังดูข้างล่างอยู่ ฉันเห็นพวกนายด้วย
ฉันก็กำลังดูเหมือนกัน
จะไปยิงจากข้างบน
เฮ้ยมีคนยิงกันเกิดขึ้น
เอ้ยหวัดดีกาดจุ๊บแจงเป็นไง
หวัดด
กาดีไหม
สวัสดี
กาดกิดอีวา
โอ้ย
หวัดดี
นี่ดักยิงเลย
อุ้ยตอนนี้เอา พี่โบหนูต้องบอกว่ากาดมันเยอะมากกาดมีประมาณห้าร้อยล้านคนกำลังเฝ้ารอ
เฮ้ยฟังนะ ขอขอบอกเลยว่าพวกผมสามคนเนี่ย มีหนึ่งคนที่เดินเข้ามา และอีกหนึ่งคนติดติดประตูแป๊บหนึ่งรอพับแป๊บหนึ่ง
แล้ว
ขอไปดูสถานการณ์ของพวกนายหน่อยสิมันเป็นยัง
อยากเห็นจังเลย
เข้ามาแล้ว
ไงนะ
ไอ้เขายิงแล้วเขายิงเอาทันสล็อตหนีดิทีนี้
ไอ้ไอ้ยาเอา
บอกแล้วบอดมันยิง
เอ้ยระวังระวัง
ไอ้บอส
อ๋อ ฉันตก
เฮ้ยบอดมันยิงหุยบอดบอดบอดแม่นบอดแม่นบอดแม่น
โอ๊ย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 
บอลแม่นนะทำมาเล่น
เฮ้ย ฉันตายเลย
หุยบอดโหดบอดโหด
ครับตอนนี้
วิบอลโหดจัด
เอ้ยโดนยิงโดนยิง
ตอนนี้เรามาดูสถานการณ์ที่ทางฝั่งของพี่โมและบอทนะฮะ
เออ
พี่โมและบอทตอนนี้พี่โมเหลือเลือดอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และบอทเหลือเพียงผู้เดียวเท่านั้นเอ้ยฉันยิงมันอยู่ฉันยิงมันอยู่เอ้ยทำไมหัวฉันโยกไอ้ฉันยิงมันร่วงลงมาแล้วตัวหนึ่งตามมาเลยชาโมธานอสไปพี่โมตามไป
ใช่
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
เราขึ้นไปดูด้านบนครับ ด้านบนตรงนี้นะครับกาด
โอ้
เฮ้ย
ฆ่ากาดฆ่า เอ็น พี ซี ไปแล้วตอนนี้เหลือธานอ
ตอนนี้เหลือหนึ่ง
เหลือธา
สแต่เพียงผู้
คน
นอสเหลือธานอสเหลือธานอส
เดียว
พี่พี่ไม้เลย
คนเดียว
โอ้
พี่ไม้ยิง
ธานอสลุยธานอส
พี่ไม้ ยิงมัน อ้าว <laughs>
โอ๊ยเอา ไม่มีใคร No player
ได้แล้วมันยิงจากข้างบนน่ะมันมองไม่เห็นน่ะ
โคตรเย่
หมดแล้วหมดแล้ว
จบแล้ว คือธานอสยังไม่ได้สะกิดเลย
เย้
และนี่ก็คือเกมฮาๆของ Squid Game วี เอส เอ็น พี ซี เจ็ดร้อย ค
เย
น
ยาฮู
้
เย้
กรู
ต้องบอกเลยว่า เอ็น พี ซี นี่ก็มีทั้งแบบเด๋อแล้วก็มีทั้งแบบฉลาดแล้วก็มีเก่งด้วยนะทุกคน
ใช่เก่งก็
ต้อง
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ตลกตลกดีนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
มี
Roblox ก็มีเกมเกี่ยวกับ Squid Game เยอะมากๆไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆนะเดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ
ครับผม
โอเคก็สำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า bye
บ๊ายบา
บาย
bye
บ๊ายบ
บาย
ย
าย
กลุ่มมากลุ่มมาไกล
เฮ้ยธานอสเริ่มกระโดดดิธานอส